ลุกก่อน ปุ่น ฝนไปทางสารคาม เอาล่ะ อ้ำ อ้ำ เล่นน้ำแล้ว เออ เออ อย่าเท อย่าเท แม่แฮงปานใด ผู้เจ้าว่าเก่งส่ำไหนน้ำ ยกขึ้นน่ะ น้องเพชรน่ะเก่งให้แม่แฮงหลาย เออ เอ้ย น้องพลอยบ่ยกจักเม็ด เพิ่นผู้นี้ยกขึ้นไหม ยกขึ้นตั้งบักสูง น้องเพชรเห็นได้บาดนี่ เบิ่งมาดู <laughs> ไอ้ขี้มาย่อง เล่นน้ำก็เล่นไป นี่ ม้าร้องยังไงลูก ม้าร้องยังไง มันยะ มันทับโพดพ่อ เอางานอีกหน่อย เขาสูงอยู่เด้ ขี่ม้า ขี่ม้า ออกละ เพิ่นบ่ทันได้เห็นมาเลย เพิ่นผู้หนึ่ง เพิ่นบ่ทันได้เห็นมา ตื่นแต่เช้าเลย เบิ่งคนย้านกันนะ คนย้าน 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 มีคนย้าน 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 คนย้าน คนย้าน คนย้านพ่อโอโต้ คนย้านพ่อโอโต้ ก็เลย โน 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 จอมยุทธนี่มักย้านคนเด้พี่น้อง จอมยุทธบ่แท้พี่น้อง จอมยุทธบ่แท้ ไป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  อ๋อ ไปลูกไปยางยางเด้อ ยาง ไปยาง <laughs> เจ้าของบ่ยาง <laughs> ปาก ขอดาวสิ โอ้ยบอกใส่กล้องแน่ขอดาวก่อน โอ้ย ปากเวอร์เวอร์ ไปไปไป ไปลูกไปไปโอเคโอเคไปไป
อันนี้ ผู้น้อยหรือผู้ใหญ่นี่
คนนั้นใหญ่ คนนี้ใหญ่ โอเค โอเคค่ะ ถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าก่อน มาถอดรองเท้าก่อนลูกมาถอดรองเท้าไปนอกเลย